กูจะฟอกเมื่อกี้เสียงอะไร
What the fuck
อานิวเอา casual normal hard impossible
ไอสัตว์เอา
ระดับแล้วแล้วอะ
เอา hard ให้รอดก่อน
อ่ะอิมพอส
กดผิดกัน
กาละครั้งหนึ่งนานมา
ไอ้เนี่ย
ไอสัตว์กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นะ สัตว์
แล้วนะที่แสนอันไกลโพ้น
ตายอวกาศสอง
ยัง
ตายอวกาศสาม
ตายอวกาศสามให้เสียงภาษาไทยโดยนิวและตะวัน
ครับ ปิด
ณปีศักราชยูซีสองพันสามร้อยสิบสี่
อะไรวะหูฟังตอนภาพนี้กันนะ
ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม
โอ้โหไอ้เหี้ยปากแตกมันนั่นน่ะ
โอ้โห อากาศมันช่างหนาว
หน้าไม่อยากลอยหน้าไม่ควรลอยอะ
แป๊บนึงนะขอเล็บติ้งไอซับไตเติลอยู่ไหนวะ โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
อันฟ้าอีกแล้ว
สอง
เดลิ
สาม zero
อัลฟาเรียเกอร์
ตี้ กูเป็นเหล้าอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ god damn it what อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยังหนาวอ่ะ โอ้เห็นแล้วยังหนาวเลยเนี่ย
เราไปกันเถอะพวกเรา let's go boy
ชุดแม่งจ้อนจังวะคิดไงวะ
อ่ากด B กด
พุ้ยออสเปซบาร์กระทืบ
กด B กด B
กดปีนำทาง
อ๋อ ชิปวิ่งชิปวิ่งโอเค
ไอ้
โอ้ไม่มีกระสุนแล้วให้กูมาทำไมเนี่ย
มึงให้ปืนกูทำไมเนี่ย
ให้ปืนมาทำไมไม่มีกระสุนเนี่ยฮะ
แล้วมึงกูจะยิงอะไรได้
แล้วแต่พอกดอีไม่เป็นแม่งค้างตลอด
กด C กด C บอกพิกัดเหรอ
มึงวิ่งนำกูได้ไงเนี่ย
<laughs> กิ้ง
ครับ
เอ๊ะ
ตาเกมน่าว
กระสุนกระสุนเก็บเปิดไงเปิดไงยิงเหรอ
ไอ้นิวนิวกูแนะนำให้ถอยมานะเลย
ทำไมอ่ะ
ว่า
กูแนะนำให้ถอยมานะเลย
อ่ะฮะอ่ะกูถอยแล้ว
อ๋อขอจุดถูกแบบ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้นิวไปเปิดให้หน่อย
เอ๊ะ เรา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 ลงไงวะ
อ่ากูเปิดให้ก็ได้กูเปิดให้ก็ได้เปิดไงวะ
เราต้องปั้นปืนใหม่ไว้นี่
กดเดิน
อ๋อต้องยิงก่อน
อ๋อไม่ต้องเลยว่ะ
โอ้ย
เออปืนยังเหมือนเดิมนะ
ต้องปั้นใหม่นะ
เออว่ะอันนี้
เฮ้ย
ใช่วะนิว
ทางนี้
เท่ชิบหายเลย
วิ่งอย่างเร็วเลยอย่างเร็วเลย
ตายแล้วมันตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เอาตายแล้วเหรอ ตายแล้วตายแล้วนิวตายแล้ว
นี่รีบเปิด
อีกโซอีกโซ
อีกตัวอีกตัว
อีกโซ
เอ้ยมันไม่ตายมันไม่ตายหัวขาดแล้วไม่ตาย
ทืบแม่งกระทืบแม่งเลยนิวกระทืบแม่งเลย
เออจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงมาไง
เย็นไว้นิวเย็นไว้กูแทงเองกูแทงเอง ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีโอกาสได้ลุกเลย ไม่มีโอกาสได้ลุกเลยเช็คเช็ค
อ๋อกระสุนหมดแม็กพอดี
เกมเนี้ย
ไม่ใช่เดิม
เกมเนี้ยเกมนี้ปล่อยศพมันไม่ได้
ยังไม่ชุดเดิมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดิมแล้ว
อ๋อ
เสื้อเก่าเท่กว่าวะว่า
นิวขึ้นไปเลยกูกูขึ้นไปไม่ได้
อันนี้แม่งเหมือนไอ้เนี่ยไอ้เรื่องภาคแรกอะที่แม่ง
มีใครอยู่ไหมไม่มี เอาล่ะนะบินนะ
อะไร
อีค้างมึงไปอีกข้างด้วยเออ
อันนั้นเป็นชุดไงอะไรวะหน่วยรบพิเศษ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเดินเข้าไปไม่ใช่
เออ โอ้เสียงเกมอย่างดังเลยนิวแป๊บนึงกดมันกดมีรียังไงวะ
spacebar ไหน
เป็นไรแค่นั้นเองเหรอเป็นแค่ทางกระทืบเองเหรอ
เออ เอออยู่ใกล้ๆก็ต่อยไงหนีเราต้องหนี
แล้วเราต้องออกอากาศมา
นิวนิวรอก่อน
ใครเร็วใครได้ใครเร็วใครรอดใครเร็ว
รอก่อน เอ้
โอ้เชิด
เฮ้ย
เออดี
มีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกวะ
เขารู้เขารู้เขารู้
เออ
มีอะไรอีกวะเนี่ย
กูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้วไม่นะ ไม่นะตะวัน เออรับไม่ทัน
อันนี้มันเป็นของมึงด้วยใช่ปะ
ไม่
อ๋อ
<laughs> กูแต่
อันนี้คือเห็นหน้ากูใช่ปะ
ไม่ไม่เคย นี่ไม่ใช่ฉัน
เอาไปไหนนิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นิวอะ
เยอะ
เอาล่ะพลทหาร
กูกูควรเชื่อใจคนที่แม่งตายตั้งแต่
เป็นอย่างนั้นเลย
แล้วคนแล้วไปไหนวะรั่ว
นายรักครอบครัวไหม
นั่นดิเคสไปไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัส
นายรักพ่อรักแม่ไหม
<laughs>
นั้นก็ไปอยู่กับพ่อแม่นายซะ
โอ้โอ้ คือมันจะมีดาวดาวหนึ่งที่ถูกแช่แข็งไว้ในน้ำ
ตัวไปไหนใจ ไม่ใช่ใคร
แป๊บนึงนะออก
เพื่อหยุดไม่ให้เพื่อหยุดไม่ให้ไอพี่น้องดวงจันทร์มันเกิดก็คือดาวดวงเนี้ย
ออกเพื่อดู quest
นะเนี่ยเนี่ยตีเนี้ยเสือกไปเสิร์ฟกดน้ำแข็งทิ้งอะอย่างนั้นอะ คอนโซลเยอะยังวะ
กูเข้าไปก่อนแล้วเข้าไปไม่รอแล้วนะ
สวัสดีชาวพี่น้องนอยสเปซสเปซหน่อย
อยากแต่งปืนแล้วอยากแต่งปืนแล้วอยากแต่งปืนแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวก
อยากแต่งปืน
ตะวันมึงสร้างมึงสร้าง story จากเรื่องราวที่เห็นตอนหน้าดิ
เฮ้ยรถอีกแล้ว
โดนสด
นึกไม่ออกนึกไม่ออกนึกไม่ออก
ไหวนะเมียฉันไปมีชู้โอ้เศร้าใจ
โอ้อะไรวะ
โอ้
อะไร
แคบเมียกูมีชู้
ไอ้นิวมาแล้วด้วย
กดดิ กดดิ
ยัง
กดดิ
เพราะฉันนั่นคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานหลอกล้อน
มันไปได้แค่ชั้นสอง
ทรมาน
ไอ้นี่ไปไหนนิว
<laughs>
อ้าวว่าไงไอแซคนายฟังฉันนะ นี่ของกลางอยู่นี่ไงล่ะนายมาทำอะไรเอาลุกขึ้นมา
กลุ่ม อืม
นายบอกฉันที่ว่ามีของกลางอยู่ที่ไหนเมียนายคือเมียฉัน
ไปดิมี
แม่งหลง
ประประหนึ่งอะ
ไปดิ
story หลักไอแซคมึงต้องทำอะไรนะ
ซ้ายเพื่อนซ้าย
มันเหมือนให้มาปิดไอ้นี่มั้งเครื่อง
นั่นไงเมียนาย
จำชื่อจำไม่ได้
โอ้ไม่นะอย่าไปยุ่งกับเมียฉัน นายทำอะไรกับเธอ นายทำอะไรกับเธอ ระเบิดเป็นโกโก้แคลน
เฮ้ยเลดเอาไฟว้าว
เอาแหละนะผมมันโคตรหล่อเท่
ไอ้นิวเคลียร์นะ
ไม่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 
ไอ้นิวเคลียร์
ไม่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 
ตู้กดน้ำตู้กดน้ำตู้กดตู้กดน้ำตู้กดน้ำตู้กด
โอ้โหเสียงแม่ง
น้ำกูน้ำ โทษโทษโทษ
เสียงแม่งโคตรแบบ
เอ้ย
ไม่ได้จะ
ตู้กดน้ำตู้กดน้ำตู้กด
Who the hell are you guys?
ว่าแต่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบวกเองเดี๋ยวกูบวกเองเอ้ย X คือนั่ง C คืออะไร C ไม่มี F คือไม่มี
ทำไมกูรู้สึกว่ากดนั่งแล้วมันวิ่งเลยมันเดิน
R
ลงได้
เออโอ้
ไปเองนิวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยนี่มันไหนบอกมึงจะบวกไง
เข้ากันตีแม่งเลย
ระเบิดพีชีพ
โอ้โอ้ แนะนำ เก็บปืนเก็บกระสุนปืนไว้เลย กลัว กลัวกูต้องดองกระสุนปืนไว้มันจะวิ่งไปต่อยอย่างเดียวมีลี
มึง melee มึงมันมี sniper มันมี
มี
sniper
มีเสียง
เอ้ยหลบกระสุนหลบแบบยี่โตหลบแบบยี่โต challenge challenge
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยต่อย
สวย
สวยสวยหลบหลบ
แม่งเลย ต่อยแม่ง
เอ้ยเอ้ยหน่วยพีชีพหน่วยพีชีพ
ต่อยแม่งเลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ย
กูว่าไม่ work แล้วว่ะกูว่าไม่ work
หลังกูอ่านเรียบร้อยกี่ข้างล่างเนี่ย
กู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 ปล่อยไอ้นิวเก็บของไอ้กูปล่อยไอ้นิวสู้แล้วกูเดินมาเก็บของอยู่
เย้
นิวธุรกิจไหม
ธุรกิจเชี่ยเลย
ขอโทษนะ
ไปทางไหนไปทางไหนไอ้หนุ่ม
น่าจะทางนั้นนะ ไอเพลงก็เล้าอย่างเลยเหี้ย เปิดแล้ววิ่งเข้าไปเลยเว้ย
โอ้เชิดมึงทำอะไร แตก เอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
กูดูหลังให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้ดูกูดูของให้กูดูของให้
ไอ้สัตว์แล้วจะ
ขวา
นิวนิว
หิวเลือดฮะ
วิ่งวิ่งตรงไปเลยวิ่งตรงไปเลยมึงต้องเข้า cutscene ข้างหน้าวิ่งไปเลย
อ๋อ
ได้ทำอะไรได้
ทำไมกูรู้สึกลางไม่ดีวะ
อ๋อ
แล้วมันทำไม
กูกูส่งไอ้นิวกูส่งไอ้นิวไปได้ ที่ไหนวะนี่เว้ย
อย่าบอกนะว่า
กูได้เติมจุดผิดนิวนิวขอโทษขอโทษนิวกดเล็งแล้วกดตัว
อะไร
C มันจะเป็นการ slow เว้ย
อ่ะ
กลับมาก่อนมาลูกกลับมาก่อน ทำไมลูกเลยเหี้ย
อ่ะปิดพัดลมไปเลยปิดพัดลมไปเลย
อะดา เล็งแล้วกดตัว C มันจะเป็นการ slow ศัตรู
อ๋อ
ทำไมลูกมึงอยู่กับมึงวะ
เล็งแล้วกดตัว C ใช่
เออ
แต่ลูกกูลูกกู
ไหมโอเค
ใช่แล้วก็ต้องเติมมันจะมีถังที่หลังมึงอะ
หายไปเลยเหี้ย
ทางไหนอะ
เนี่ยเกรดเป็นรูปตัว C อยู่เว้ย
อ๋ออ๋อแล้วก็
เลือดถ้าเลือดถ้าเลือดน้อยกดตัว Q เพื่อเพื่อเติมเลือดนะ
เฮ้ยเฮ้ย sniper sniper
แนะนำนะเว้ยถ้าไม่ถ้าไม่ใหญ่ๆอย่าอย่ากด
เออ
ไอ้นี่ตายแล้ว
เพราะมันจะ
เดี๋ยวนะกูโดน sniper ยิงตาย
กดโรตารี่แล้วกดยาวๆอย่างเดียว
เดี๋ยวรีบขึ้นดีกว่าเติมเติมเสร็จรีบขึ้นเลย
อ๋อ
กูกูมึงอะเติมไปอ๋อหมดหมดอ๋อไปไปไป
อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรอะ
go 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 go
เรียกโซ่
เล็งรอเลย
สวยระวังโดนระเบิดนะ
โอ้ยเหี้ย มันดิไง
ไอ้นี่ไอ้นี่ตายสองรอบแล้ว สาม
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้นิว hard mode ไงมึงปีนบันไดขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแทงเอง
ไอ้เหี้ยไม่มียา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคไปเล ย
เรียบร้อย
ว่าน่ากลัวว่ะ
สู้ๆไปสู้ไปสู้ไปกูเก็บของก่อน
เฮ้ย
สู้แล้วสู้แล้ว <laughs> สู้มันสู้ไปกูเก็บของก่อนโอเคกูไปเก็บด้วยดิ
มันไม่น่ากลัว เฮ้ย
มึงรู้ไหมอยู่ในเรื่องต้องทำอะไรตะวัน
เอ้ย
อะไรวะ
ปืนว่ะ
นี่ดอก
อ่ะต้องซี่กูอีก
ไอ้เหี้ยอยู่ไม่สุด
ก็เหมือนมึงเมื่อกี้
รู้มันอ่ะถึงแล้ว
โอ้มันจ้าสุดเกินมันเกิดอะไรขึ้นเทคก็แบบอ๋อโดนยิง
โอ้โหกูโดนยิงกูโดนยิงไปไหนนิว
ไม่นะมึงอะห่วงตัวเองก่อนไอ้สัสกูไม่เกาะ
อ่าคือกลัว ไปไหนนิว
นายดูมีนายดูมีพลังที่เต็มเปี่ยมดีนี่นายอยากเข้าปาร์ตี้กับฉันไหมนี่นายดูตรงนั้นสินายนะเห็นไหมนั่นคือหอคอยแห่งฮาเลมเชคกันนายเคยเห็นหอคอยที่เปิดเพลงแดนซ์ได้ไหมล่ะ
ไอ้นิวตาย
ลากคอเหรอ
มันอยากมันอยากให้เราเปิด marker ให้เว้ย
ใช่แต่ก่อนที่จะเปิดมาเกิดอย่างนั้นน่ะนายต้องกดปุ่มเพื่อทำให้ตึกนั้น
เจียวไอ้โอดาต่อย
เปิดปาร์ตี้ยังไงล่ะ จงมองและจงมีความสุขกับงานปาร์ตี้ชิ้นนี้ ตูม
มีมี
อยู่ในปาร์ตี้เราดังจะไฟเยอะเดอะโซซี่ นั้นนายก็ตายไปซะอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยกูว้ามาได้ไงวะ <laughs> ตัวละครเรามันว้าไปมาได้จริง
ไอฉากข้างล่างเนี่ยสุดตีนเลย
นั่นมันตัวอะไรกันนี่
ขามันตัดขามันพยายามตัดขามันพยายามเป็นไปได้
เออเออ
กูยิงตัวหลังให้อยู่ กระทืบกระทืบกระทืบไอ้นิว มันกันขาดมันกันขาดมันกันขาดหลังหลังหลังเนี่ยหลังนิว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ฮัลโหลละฮัลโหลละมันกูตบกูตบ
เออมันไม่ตายมันไม่ตายเออ
กูตบไอ้นิวกูตบ ไอ้นิว
มันไม่ตายมันไม่ตาย
เราดึง เราดึงเราดึง
จอมันดำมันมืดมัว อ่าเลือดเยอะขึ้นหน่อย
ไอ้เหี้ย กูมากูกูมาแบกไอ้นิว กูกูแบกไอ้นิวไอ้เหี้ย
อ๋อ
กูนึกกูนึกว่ามึงจะไม่ได้บรรลุ
โหดมากโหดมากเหรอ
กูมาก่อนที่มึงจะมาอีกตอนที่มึงตายกูวิ่งรู้อยู่อะ
โถ่ เยี่ยม เยี่ยมปล่อยให้มึงโดนแดกกันเลย
เอ่อนี่
เออโอ้โหมีแต่ยาเล็กทั้งหมดเลยนี่หว่า ว่า
โอ้ยไอ้เหี้ยตกใจนะว่าอะไร
สุดท้ายมึงกลับมาฟันมาเคาน์เตอร์
ปากไม่ตกนิดหน่อยว่าไอ้เชี่ยทำพวกกู
อ่ะ
โอ้
ตก
มันไม่มีอะไรให้เก็บเก็บ
<laughs>
เฮ้ยได้ไอ้ของใหม่
อ่ะกูสโลว์ให้แล้วนิว
ไอ้หมีได้ที่ได้
สโลว์ให้แล้วนิว มาตรการเด็ดขาดนิวมาตรการเด็ดขาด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 นิวมาตรการเด็ดขาด
ข้างล่าง
นิวนิวนิว
เยอะเยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
อ๋อใหม่จะจัดเลยเหี้ยไอ้กูเพิ่งทำเสร็จไอ้สัส
มันใส่ได้สามอันป่าวะ
มีอีกยังมีอีกยังมีอีกอ่าได้นิวนี่หว่า
ไม่ไม่อันเดิมเป็นนั่นไง
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่มีโคมอไปไอ้เหี้ย เออใครมาใครมา
ไม่ไม่ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้นิวปืนปืนกับคน
สู้ๆนะ
ไอ้นิวมึงยิงกู ไอ้นิว
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinate.
ลิงยุคอนาคตนี้
ลิง ลิงอนาคต ลิง วิวัฒนาการ
เออ กลับกูกลับมาก่อนแล้วกัน
เนี่ยมีกำบังให้อย่างนี้ไอ้นิวมีกำบังให้อย่างนี้กูอยู่กำบังหลังสุดละสู้ๆเว้ยกูจะไม่หลอกมันไปตายอีกแล้วเว้ย มั้ง ข้างหน้าไง โอ้โหอย่างสายนี่ยากชิบหาย
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ย ปิวไปแล้ว
ตบแม่งไอ้พวกคือเนี่ยคือคนคนเดินไปตบได้ด้วยคนไม่แบบไม่ไม่ตบกลับอ่ะ คนไม่ยิงแต่ปืน
เออ
โอ้เอา
เอาเอาเอา
เอาเอา
เอาเอา
เอาเอาตายคู่ไอ้เอาโดนอะไรตาย
เอาตาย เอากูจะไปรู้ไหม
ดังนั้นมึงต้องสู้สุดใจอ่ะ หรือว่ามึง
กูเก่งมากกูเก่งมากระยะประชิดพวกกูเก่งมากรอก่อนเฮ้ยนิวกูว่าเราต้องรีบขึ้นไปตรงนั้นปะ
กูว่าอย่า ก็เนี่ยเนี่ยทีดูวันไป
นี่ไง
เออ เดี๋ยวกูกระโดดตามใช่ไหม เอาชิววาร์ปได้
อ้าวนิวมึงขึ้นไปได้ยังไงอะไอ้นิวมึงมึง
อ๋อได้แล้ว
มึงขึ้นไปได้ยังไงอะ
กูจะไปรู้ไหม
ไอ้นิวมึงขึ้นไปได้ไงอะนิวไปตอบกูก่อนดิ
กูจะไปรู้ไหม
ไอพีทกูเดินนำไอ้นิวทำไมไอ้นิวถึงมาหยุดเอกวะ
พีทมันเยอะมากพีท
เชี่ยกูวาร์ปได้กูมีพลังแห่งการวาร์ปสรุปไม่มีเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย เออนั่นมันรูปเมียนาย เอ้าเปล่าไม่มีอะไร
Sorry. Thanks for the
ไอ้นิวหน้ามันโหดจังวะ
กูจะไปรู้ไหม
กูว่าอ่ะเราอาจจะต้องได้ก่อนเว้ย
ฟอสไอ้ฟอส
รอรอมันมาแบบ ว่ามันจะมาตอนที่
For the way again
นิว
ฮะ
เนี่ยกดฟอสมาแล้วอะหยิบมาแล้วใช่ปะกดคลิกซ้ายมันจะเป็นการยิงใส่มันจะใช้กับพวกชิ้นส่วน
อ่า
Necromorph ได้เหมือนกัน
หยิบมาแล้วยิงเลย
เออหยิบชิ้นส่วน Necromorph มายิง กูแบกเองไงนิวไม่ต้องห่วง
ก็ดูจากที่เล่นมาเนี่ยมึงแบกกูเต็มที่เลย
<laughs> แบกเต็มที่เลย
ประสบการณ์เล่นแนว เอ พี เอส แบบกูคนที่สามกูยังน้อยอีก
กูไม่ชอบเนี่ยบุคคลที่สามเลยแต่กูชอบที่มันเป็นเพราะมันเป็น Dead Space นี่แหละถ้ากูไม่หันไปกูก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังกูแค่นั้นเองเว้ยช่วงกูจะถูกตีอะ
เขาว่ากันว่าเวลาเราโอ้ยอย่าจ้าจ้าจ้ามันจ้าเหลือเกิน
พวกนี้มีอะไรวะ
เขาว่ากันว่าเวลา hyperspace ห้ามมองแสงสีน้ำเงิน
ไอ้หมี damage อยู่ไหนวะ
จะปวดตา
ได้เวลา
ตะวัน
เอากูมาไหนเนี่ย
แสงสีน้ำเงินเยอะอย่างนี้ทำไงดีใช้แว่นออฟ
โอ้ยเจ็บตาเจ็บตาใช่ไหม
เราจะออกในการ hyperspace ในอีกสามสองหนึ่ง
กูจำได้ว่าก่อนก่อนก่อนเราตายรอบแรกอ่ะแม่งยังมีอยู่เว้ยแล้วกูก็ใส่ไอ้ พัดมาไอ้พัดมาคัตเตอร์ไอ้เหี้ย
ช็อก
โอ้นั่นมันอะไรกันดวงจันทร์
Frozen!
ฉันเห็นแล้ว หลบมันเร็ว เล่นรถไฟเหาะกันเหรอครับ
You serious?
กูอยากแต่งปืนแล้วเมื่อไหร่กูจะได้แต่งปืนเนี่ย
Nearly two hundred years old.
โอ้ยเหี้ย
มันมาไงวะ
เอ้ย ของหายไปหมดวะ
ใส่จั่วหน้ากากเร็วๆจั่วหน้ากากเร็วๆเลยพวกมึง
กูยังไม่เก็บก่อนหรือเปล่า ได้ครับ
เฮ้ยเอา กูต้องจั่วหน้ากากแล้วดิดูแลจั่วหน้ากากนะมึงกูเนี่ยโอ้
เออเดี๋ยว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 เราลอยได้
โอ้ยโอ้ยโอ้
ไม่นะเราอยู่ในลูกกิ้ง
โหชิบเป่งชิบหายแล้วชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้ว
ไปแล้วกูไม่รอแล้ว
วิ่งเร็วเลยนิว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 วิ่งเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้รอไม่ได้วันเวลาไม่เคยรอใครดู
เออ ว่า
เหลือชุดให้กูด้วยเหลือชุดให้กูด้วย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือเหลือไม่ได้
เดี๋ยวลองดูแล้ว
เหลือไม่ได้ใครไวใครได้นิวใครไวใครได้ไม่ขอโทษนะ
กูไม่ตัวตลอด
ปล่อยให้มึงตายคนแรกไอ้เหี้ย แล้วทำไมกูวาร์ปไปใส่ชุดได้วะ
เออมึงใส่ชุดเรียบร้อยแล้ววะ
เก็บของสินะ
ติดติดอะไรเนี่ย โอ้ยเวียนเวียนหัวเวียนหัว
มันล็อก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  ตู
ยิงก็ได้นะปืนกระสุนที่ยิงมันหลบได้เลย
เอาละ
หลบได้หลบได้
โอ้โอ้
เย้ยไอ้นิว ไอ้นิว มันหลบได้ไม่เชื่อกูแต่ถ้าหลบแต่ถ้าหลบไม่ไหวก็ยิงจริงก็ได้เลย
กูยิง
คือส่วนตัวกูหลบได้ ไอ้นิว แย่เดี๋ยวกูแย่
โอ๊ยไอ้เหี้ยนี่
วันนี้ว่า
กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย
มันมันมัน บางครั้งมันอาจจะตายไว้แต่บางครั้งมันก็ไม่ตาย
ไม่ได้นิวตาย
เอ๊ะ
กูเกลียดเกมแนวนี้กูเกลียดแนวนี้
เก็บของเลย
มึงเปลี่ยนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยระเบิด
ยังรอดอยู่
เนี่ยแล้วไอ้หมีเนี่ยจังหวะนี้แหละเว้ย
ยังรอดยังรอด ยิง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 
ยังมีชีวิตอยู่
damage มาแล้วเว้ย add damage มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เด็ก
เหมือนเป็นการสุ่ม
ไอ้โบกกูตายรัวๆเลย
เย็นๆมึง
โบกกู
เชื่อมันในแพนด้าคัตเตอร์กันอย่าง
ไอ้เด็ก
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้วะ
ไม่เลยกูจะเคลียร์
หรือว่า
ไอ้เหี้ยเหี้ยระเบิด
ทางให้มึง
มันเป็นอยู่ที่เครื่องวะ
กูจะเคลียร์ทางให้มึง
ไอ้เครื่องที่มันหาของอ่ะมันจะสุ่มทุกครั้งที่เราตายหรือเปล่าวะ รีบๆเลยแล้วกันนะ
เอาตายแล้วดูตายแล้วดู
กูจะพยายามกูจะพยายาม เฉียวหัวไอ้เหี้ย
โอ้โดนโดนหนีกูโดน
กูไม่ได้ตายมึงตายมึงตาย
เราอยู่
กูโดนอะไรตายวะไอ้เหี้ย
กูไม่ผิดนะรอบเนี้ย
จะจบจะผ่านไม่ได้จะผ่านไม่ได้ตรงฉากนะใครทำฉากนี้ขึ้นมาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
ทำฉากอุ้ย เออ
เราชนกันเอง ไอ้เหี้ยระเบิดเต็มไปเลยซ้ายซ้ายซ้าย
ตรงนี้แล้วมันจะรับ
ไม่ได้
ซ้าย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 เออเออเออเกือบ
ไม่ได้
รอดรอดรอด
เฮ้ยเราใกล้ถึงแล้วเราใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ทำตายเด็ดขาดเลยนะ แรงใจ
มึงรู้ไหมกู กูฟื้นมาจากความตายกี่รอบแล้ว โอ้โหเป็นหนึ่งนะ
รับมือแบบเปิดชี
ไปไหนตอนมึงอยู่ไหนแล้ว เฮ้อรอดจากความตายมาหลายรอบ นี่คือนี่คือเรื่องราวของฉัน
อ๋อ จาน จัดรายการอยู่จานเลยมาต่อไม่ได้
เดท เจ็ด เออไม่ใช่
โอเค
Edge of Tomorrow
ตรงนี้มัน I'll try to open the cargo doors.
คอยดูบนหัวให้ดีนะ
บนหัวอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยังยังไม่ตายเหรอ
ตรงนี้นิว อยู่ไหนวะ นี่
แป๊บนึงนะของแต่งนี่คือมันต้องเก็บไว้ก่อนเลยไง
ใช่เอากูได้มาแล้วหน่อย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะปืนใหม่เหรอเฮ้ยปืนใหม่เหรอตะวัน
เออน่าจะให้ทำปืนใหม่มั้ง นิวกูไม่ไว้ใจบรรยากาศตรงนี้เลย
มึงคิดว่ากูไว้ใจอ่ะ